สวัสดีครับ อุบลคนบ้านโป่งครับ พามาเบิงฮวกครับฮวกกบครับ รุ่นแรก รุ่นแรกใหญ่แล้วเด้อครับพี่น้อง รุ่นแรกใหญ่แล้วครับ กำลังออกขาครับ เป็นขาแล้วก็มีแล้วครับ ใหญ่ครับใหญ่ รุ่นแรกแล้วผมจะพาไปเบิ่งสุดสองครับ สุดสอง มันบอออกหมดแล้วครับ ไข่มือ มันซื่นนี่ครับ เป็นตัวออกหมดแล้วครับ ตัวใหญ่แล้ว สุดนี่หลายขนาดครับพี่น้อง โมเมนต์หน่อยๆครับ กบแม่เดียวครับ สุดแรกนั่นกบสองแม่ กบสองแม่เราผมไปค้างไว้ว่านี่มันฝนตก ซื้อมืออะไรก็มันได้ก็ออกครับ ออกก็อยู่ในบ้านนี่แหละจักมันจะไปอยู่ตรงใด ออกแม่หนึ่งมันเหลืออยู่แม่หนึ่งแม่ใหญ่ เนี่ยกบแม่เดียวครับใคร กบแม่เดียวนี่ครับนี่พี่น้อง เต็มหมดเลยมึงดู ผมว่าหลายพันตัวครับ ทานบ่ตายสักตัวนี่โอ้ยครับ สุดนี่ คุ้มเลยครับ เขาบ่ต้องไปซื้อตัวละ2 บาท3 บาท เขาเพาะจังซี่ก็สุดยอดแล้วครับนี่ เดี๋ยวนี้ผมได้กบ บ้านกบ นี่เขาครับ ได้มา3 ตัวโอ้ยออกอีกตัวหนึ่งแล้ว2 ตัวแล้วครับ ได้ตัวแม่ทั้ง3ได้ออกไปตัวแล้วก็เหลืออยู่2 ตัวบัดนี้3กับกบมันเลี้ยงครับ กบเลี้ยงกบนี่แหละ ผมให้มัน ว่าสิเลี้ยงให้มันนั่น ไข่ครับ แต่กบบ้านเฮากบเลี้ยงเฮาก็มันคมอยู่ครับเพราะว่ามีตัวผู้ตัวเดียว เดี๋ยวผมสิเพาะเรื่อยๆครับ มันไม่น้อยๆเลยครับพี่น้องผมว่าหลายพันอยู่ครับ ออกมาสุดนี้นี่ คักขนาดได้ออกมาสุดนี้ครับ หลายครับหลาย หลายพันตัวอยู่ครับอยู่นี่ รอดทุกตัวเด้อ ที่ผมจับมา3 ตัวครับมันออกตัวหนึ่งเนาะมันเหลืออยู่2 ตัวกับกบ ที่มันไข่แม่พวกที่ไข่นี่ครับหวกนี่ มันเหลืออยู่3 ตัวครับไข่เต็มครับผมว่าไข่เต็มท้องนะครับมันตัวใหญ่ครับ กบหน้าเฮานี่กบบ้านเฮานี่มันหัวน้อยครับบ่ได้ มาสังเกตเบิ่งหัวน้อยแล้วก็ตัวลายครับตัวดำ กบเลี้ยงเฮานี่มันหัวใหญ่ กบหน้ากบบ้านเฮานี่มัน หัวน้อยๆครับ ผมว่าไข่เต็มท้องเลยครับผมได้มา เดี๋ยวผมจะเอาอาหารมาวาง มาโรยมันกินครับ ไข่ก็มีครับมันดูดกินไข่ผมเอาไข่ต้มไข่เหลียงทั้งอาหารครับมาใส่มัน ให้มันดูดกิน ผมเบิ่งแล้วแข็งแรงดีครับฮวก สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีครับ